ถ่ายเยอะ ทำอย่างนี้ ท่านครับช้านิดนึงครับท่านท่านช้าครับ อ๋อไปนี่นี่ ช้า ลูกนาดนะลูกนาด
เราใจทุกคันเร่ง
เอ้ยบากเว้ย
สัญญาณนะครับส่งเสียงนี้ดังกระหึ่มออกไปภายนอก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ต้นแบบครับ
เอามาจากไหน
เทคโนโลยีนี้มาจากไหน
เทคโนโลยี
หมายว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ย
เราคิดกันเองค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่ามันยังหนักอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำหนักเยอะนิด
น้ำหนักเท่าไหร่
เป็นแม่
เดี๋ยวนี้แต่เบาคนเจ็บ
ครับอันนี้เกิดเป็นเป็นแมสนะครับไม่อยากที่ครับครับอันนี้ออกมาถ้าจะให้คุณภาพให้ความ
ที่กำลังจะขับขี่เพื่อรณรงค์ในงานวันนี้ครับ สสส Presents a day BIKE FEST ย้ำกันอีกครั้งนะครับระหว่างตั้งขบวนนะครับงานนี้ต้องการรณรงค์ให้คนไทยนั้น